โอ้ คนนี้ได้ตังค์นะเนี่ยเอ้พี่เคยมาปะ ไม่เคยอ่ะแล้วเล่าพระมาจากไหนอ่ะไปประมูลมา
เปล่าผมซื้อมานานแล้วครับซื้อแล้วก็ขายของหมดแล้วด้วย
ซื้อมานานแล้ว
ครับ
แล้วหมดนี่เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่ อ่ะเลือกบางองค์พอเลือกบางองค์พอแหม
ซื้อมานานแล้วครับนานแล้วสามสี่ปีห้าปีแล้วครับ
อืม
เก็บเก็บผลสิงห์บุรีครับ
คนสิงห์บุรี
ครับ
ไปซื้อจากไหนอ่ะ เวลาไปซื้อไปซื้อจากไหนครับ
ซื้อก็ไป ตาม แผงเวลางานประกวดอะไร
เดินงานประกวดด้วย
เดินเดินไปกับพวกกันนะครับ
อืม ต้องแกะดูหมดเลยอ่ะอ่ะสี่องค์นี้เท่าไหร่อ่ะห้าองค์เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห อ่ะอย่างนี้อ่ะ องค์เท่าไหร่อ่ะพี่ลองคิดดูกัน ฮะ อะไรนะ อ่ะงั้นเอาไม่ต้องหมดก็ได้เอาเอาทีละองค์ก็ได้
นี่ไม่หมดนะ
นี่ไม่หมดด้วย
หมดหมดเลยพี่
ยังไงทีละองค์ก็ได้ทีละองค์ก็ได้ เอาทีละองค์ดีกว่า โอ้โหสามแสนแปด